หลายคนอาจไม่เคยรู้นะครับว่าไมเคิล แจ็คสันเนี่ยเคยประสบอุบัติเหตุไฟไหม้เขาเมื่อหลายสิบปีก่อนนะครับ เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นว่าไมเคิล แจ็คสันเนี่ยเขาดูแบบแต่งหน้าดูขาวตลอดเวลาหรือว่าเคยได้ยินว่าเขาไปฟอกสีผิวมาใช่ไหมจึงทำให้เขาเนี่ยดูเป็นผิวสีขาวแบบด้านซ้ายข้างบนนี้นะครับแต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าจริงๆในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นะครับไมเคิล แจ็คสันในขณะที่อายุเพียงแค่ ยี่สิบห้า ปีเนี่ยเคยได้ไปถ่ายโฆษณาเป๊ปซี่นะครับแล้วปรากฏว่าในขณะที่กำลังถ่ายทำโฆษณาอยู่นั่นเองนะครับในคิวเนี่ยมันจะต้องมีการเปิดพลุไฟด้านหลังของไมเคิลนะครับซึ่งในตอนนั้นเองเนี่ยทีมงานนะเขาทำผิดคิวนะครับเพราะไมเคิลเนี่ยจะต้องยืนอยู่ห่างจากพลุไฟเนี่ยประมาณนึงนะแต่ปรากฏว่าในตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าระเบิดถูกติดตั้งเนี่ยอยู่ใกล้กับไมเคิลมากจนเกินไปนะครับซึ่งไมเคิลบอกว่าเนี่ยตอนนั้นอ่ะมันอยู่ห่างจากเขาเพียงแค่สองฟุตเท่านั้นเองแล้วพอมันระเบิดออกมาเนี่ยจึงทำให้เจ้าพลุไฟนะครับไปติดเข้ากับผมของไมเคิลแล้วก็เสื้อผ้าของไมเคิลนะครับซึ่งส่งผลทำให้ไมเคิลเนี่ยถูกไฟลุกไหม้นะครับในตอนนั้นเนี่ยทีมงานต้องรีบเข้ามาช่วยเขาอย่างรวดเร็วนะครับจากเหตุการณ์นี้นะครับมันจึงส่งผลทำให้ไมเคิลเนี่ยได้รับบาดเจ็บจากการถูกแผลไฟไหม้สองถึงระดับสามเลยทีเดียวซึ่งถือได้ว่าแบบหนักมากๆนะโดยบริเวณส่วนหัวด้านบนของเขาเนี่ยคือไฟไหม้หายไปแบบเยอะมากๆเลยนะครับและเขาจำเป็นจะต้องใช้พวกยาระงับประสาทหรือยาแก้ปวดเนี่ยตลอดชีวิตของเขาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาซึ่งทางบริษัทเป๊ปซี่นะครับได้ชดใช้เงินให้เขาเนี่ยเป็นจำนวนเงินหนึ่งล้านห้าแสนดอลลาร์นะครับโดยที่ตัวไมเคิล แจ็คสันเองเนี่ยก็ได้เอาเงินส่วนนี้นะครับไปบริจาคให้กับมูลนิธิช่วยเหลือเหยื่อที่ไฟไหม้ของเขาเองนะครับก็คือบริจาคให้ไปทั้งหมดเลยเขาไม่ได้เก็บไว้ใช้เองเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับเออซึ่งถือได้ว่าน่านับถือมากๆเลยแล้วก็มีอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่ทำให้หน้าเขาเป็นด่างๆแบบนี้เนี่ยก็คือจริงๆแล้วไมเคิลเนี่ยถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคด่างขาวหรือว่าโรคที่จะทำให้ตัวเขาเนี่ยมีผิวขาวขึ้นตามจุดต่างๆเป็นดวงๆดวงๆดวงๆนั่นเองนะครับเออซึ่งนี่เองนะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆแล้วก็น่ายกย่องตัวไมเคิล แจ็คสันมากๆเลยนะครับในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ถ้าเพื่อนๆที่คิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็มาร่วมพูดคุยกันมาในด้านล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็จะลาไปถ้าเพื่อนๆที่ชอบเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้ก็อย่าลืมกดปุ่มหัวใจไว้ด้วยที่สำคัญนะครับกดปุ่มติดตามจะได้ไม่พลาดเวลาที่น้ำมันลงคลิป อี พี ใหม่ที่น่าสนใจแบบนี้นะครับ